สวัสดีครับน้องครับผม
สวัสดีครับพี่พี
หน้าตาจริงจังมากเลยนะ
ครับพี่
วันนี้เรามีอะไรมาฝาก FC กัน
มีเป็น Toyota V ครับพี่พีปี 2005 ครับพี่ สีเทาออโต้ด้วยคันนี้บอกเลย
สวยๆ
ครับพี่บ้านๆเดิมๆคันนี้เรามาดูกันว่ะว่ามัน
สะอาดนะ
ถูกต้องครับพี่
อ่ะมาดูกันสิ เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้ฝาก กดไลค์กดแชร์ที่หน้าช่องเราเลยอ่ะฝากอะไรเพื่อนๆหน่อยสิ
ได้ ได้พี่ก็จัดไปผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผม ชื่อช่อง PP Auto Car 2 Channel ครับพี่ ทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube เลยพี่พีชื่อเดียวกันเลย
ในชื่อในช่อง YouTube ของเรานะครับ
ใช่ครับพี่
PP Auto Car 2 Channel นะ
ถูกต้อง
โอเคครับผม
ครับผม
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมน้องเอ็กซ์จ๋า
ได้ครับ
เป็น Toyota Wish ปี 2005 Auto
ครับผม
ก่อนที่จะชมคลิปเราบอกเลยล่วงหน้าเลยว่าคันนี้ ไม่ถึง 200,000 เราแบ่ง FC ไปใช้กัน
ราคากินใจแล้วผม
มาดูกันนะครับผม ทะเบียนสวยอีกแล้ว มี 9 อีกแล้ว8กับ1เป็น 9 อีกแล้วนะครับคิดบวกได้บวกครับผม
ครับผม
โอเคครับผม
ครับพี่
นี่น้องเอ็กซ์สวยๆเลยนะจ๊ะ
อะไรเอ่ย
Toyota Wish นะครับ สวยๆของเรา
เดิม
แม่
แม็กเดิม
เราก็ถือว่าเรียบร้อยอย่างมากๆนะ
ครับพี่
มาดูฉากนี้กัน โอ้โห สวยอะนะครับ สีสันก็ถือว่าค่อนข้างเกือบ 100% นะครับ
ครับผม
สวยงามพระราม 8 พระราม 9 จริงๆนะครับ
ครับ
พระราม 2นี่ไม่เล่นแล้วนะ เล่นทุกวันนะครับ ไปจนรถติดแล้วครับเนี่ย มาดูด้านข้างกันนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยฮะ เป็นอีกหนึ่งคันที่ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ
ครับพี่
เรียบร้อยกันเลยทีเดียว มาดูภายในกันหน่อย มาดูภายในหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะขอเสียงหน่อยน้องหลัง โอ้โห รถ เรียบร้อยอย่างมากๆนะครับ ออโต้นะครับ แล้วก็แผงประตู Kevlar ยังสะอาดอยู่นะครับซิปกระจกก็เรียบร้อยนะครับ central lock ก็ยังใช้งานได้ปกตินะจ๊ะ
ปกติครับผม
สวยๆเลยนะ แผงประตูก็เรียบร้อยนะครับ บันไดเท้าเหยียบนะครับ แล้วก็ตัวเบาะก็ถือว่ายังเดิมอยู่นะน้องเอ็กซ์
ครับผม
นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็น ABS นะครับ แล้วก็เป็น Airbag ด้วยนะครับ แล้วกระจกเป็น Minor Change ปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับผม
ครับพี่พี
เนี่ยหน้าจอนะครับผม front ก็ยังสวย Kevlar ก็ยังสวยอยู่นะจ๊ะ สวยๆเลยทีเดียว
ครับผม
นะโอ้คอนโซลก็ยังสวยอยู่นะครับ Kevlar ก็ยังดีอยู่นะครับแอร์ดิจิตอล เดี๋ยวมาดูฝั่งนู้นกัน แผงประตูเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับผม เบาะหนังก็สะอาดนะไม่ต้องทำอะไรนะ ABS นะครับแล้วก็เป็น Airbag ด้วยนะครับผม ช่องแอร์ก็ยังเรียบร้อยอยู่นะครับผม Kevlar นะครับก็ยังสวยอยู่นะครับ พนักแขนนะครับ เท้าแขนก็ยังดีอยู่ พรมสะอาด TRD นะครับผมมาดูเบาะที่ 2 กัน
โอเคครับพี่
มาดูเบาะแถวที่ 2 กันนะจ๊ะแผงประตูก็เรียบร้อยนะครับ แล้วเบาะก็ยังเรียบร้อยอยู่นะจ๊ะแถวที่ 2 ก็ยังสวยสะอาดอยู่นะน้องเอ็กซ์พนักแขนก็ยังใช้ได้นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะจ๊ะพรม
ครับผม
TRD สวยๆเลย แถวที่ 3 นะครับอ้าวเบาะหาย
แอร์แห่เก็บไว้ครับพี่ เราสามารถจะใช้งานนะผมก็ดึงขึ้นมาได้
อ๋อแถวที่ 3 นะครับ
ก็
เราก็พับเบาะได้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวดึงขึ้นมาหน่อย โอ้โห สวยๆเลยนะครับผม
ครับผม
แม่งดงามดีกว่า เรียบร้อยนะครับ เก็บของได้อะไรได้นะครับ ก็ยังเรียบร้อยอยู่ไม่มีอะไร นะครับเดี๋ยวมาดูหน้าเบาะแถวที่3กันหน่อย นี่ครับผมแถวที่3ก็ยังสวยอยู่นะจ๊ะ โอเค
รถครอบครัวครับพี่
ขอดูห้องเครื่องหน่อย แล้วถ้าไม่มีครอบครัวใช้ได้ไหมฮะ
ไม่เนอะก็โสดก็ใช้ได้ครับพี่เพราะอาจจะไปรับครอบครัวอาจจะไปรับแฟนอะไรอย่างนี้ได้ครับผมครอบครัวแฟน
อ๋อโอเค ถ้ายังไม่มีครอบครัวก็ซื้อรถไปหาครอบครัวเลยนะครับผม
ถูกต้องครับพี่
คนโสดก็ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหา
ใช่
ห้องเครื่องก็เรียบร้อยนะครับ รถเดิมสีเดิมเครื่องเดิมนะฮะแต่ถ้ารถดีก็จะเค็มๆหน่อยนะครับ
แอร์แห้ง ช่วงนี้ตลกนะพี่
นี่ฮะครับผม นะครับซุ้มโช้คก็สะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็ เลขตัวถังนะครับ แล้วก็หัวโช้คก็ยังเดิมๆอยู่
ครับผม
ไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับผมฝาเฝอก็ยังสวยสะอาดอยู่เครื่องเงียบมากๆนะครับผมมาดูกันน้องเอ็กซ์คันนี้ เราจะให้ FC สักเท่าไหร่กันดีจ๊ะ
ครับผม
ลืมบอกไปว่าไฟหน้าที่เราเห็นเป็นสีชาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เจ้าของเก่าเขาอยากได้แบบดุๆนิดนึง
สปอร์ตสปอร์ตดูๆเนาะ
เขาก็เลยไปหุ้มฟิล์มมานะครับ ไม่ชอบเขาสามารถที่จะถอดออกเป็นไฟธรรมดาได้ โอ้โห สวยจริงๆนะจ๊ะ สวัสดีครับ อีกแล้วเหรอ โบกทุกวันเลย
โอ้ทุกวันครับ
อ่ะนั่งให้ FC ดูสักนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเปิดแอร์สักนิดนึงน้องเอ็กซ์โอ้โห
ให้มัน ครับพี่
เรียบร้อย แอร์เป็นดิจิตอลด้วยนะครับผม แอร์เป็นดิจิตอล นะครับผม แล้วก็ลมเริ่มเย็น ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ช่องแอร์ก็ไม่แตกหักแต่อย่างใดนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ก็โอเคอะนะครับ ประมาณหนึ่งราคานี้นะครับ Toyota Wish ก็ถือว่าไม่แพง
ครับผม
แต่ห้องโดยสารหลังก็จะดูกว้างๆน่าดูนะฮะ
มากแอร์นี่ถึงด้านหลังเลยนะพี่
นั่งเหมือนผู้บริคูณเลยนะ
ผู้บริหารครับพี่
เอ้ยหารมันน้อยไปนะคุมจะได้มากกว่า ขับดีๆแล้วอาจารย์หลัง
บอกไม่เอาอะไรแล้ว
เนี่ยฮะมาดูทางตรงสักนิดนึง โอเค อัตราเร่งดีครับ อัตราเร่งดีนะครับ ก็ เรียบหรูดูแพง
แต่
ราคาถูกครับผมน้องเอ็กซ์ อ่ะเป็นหนึ่งรอบที่ก็ FC ก็พอจะ ได้ feel ไปพร้อมกับเรานะครับผม
เดินดูได้ ครับ
บรรยากาศตอนเย็นน้องเอ็ก
ครับพี่
ซ์สวยๆเลยนะครับที่
แวะมา
หลังเต็นท์พีพีเรา
ทานน้ำทานข้าวนะครับพี่ที่นี่
มีข้าวมีน้ำนะครับ ให้กับ FC ของเรานะครับผม ขอซาวหน่อยน้องเอ็กซ์
I love babies.
พี่ตาม
Toyota Wish ปี 2005 Auto สุดสวยของเราน้องเอ็กซ์จ๋าคันนี้เท่าไหร่ดี
ครับผม ครับพี่พี อันนี้จัดไปแค่199,000 บาทพอพี่พีราคานี้ราคาเดียวครับผม
โอ้โห คันนี้สำหรับ FC เลย
ไม่มีไปเพิ่มครับผม
สำหรับ FC เลยนะครับที่ติดตามช่อง
ถูกต้อง
YouTube ของเราเองครับผม
ใช่
นะครับ
คนรักวิต้องห้ามพลาดพี่
สุดยอด
ครับผม
เดี๋ยวมีอะไรก็ติดตามต่อ EP หน้านะครับผม
ใช่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมเพจ PP Auto Car 2 Channel ทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube เลย
โอเคนะขอบคุณมากๆ
ตอนนี้ไม่มีอะไรฝากผมจากกันไปก่อน
I love ages.